อ่านี่แหละนั่นเราจะได้รู้ว่าสัญญาณมันไม่สะดุดเนาะ นะซอยกันนิดนึงพี่น้อง เรากดไลค์กดแชร์แล้วมีคอมเมนต์เนี่ยนะรับรองเลยแฟนตัวยงไม่พลาด นะครับไม่พลาดเลยนะเห็นทุกอย่าง ออมสินธกสอ่ะเริ่มจาก ธกสก่อนนะครับเพราะธกสมันจะออกก่อน นะครับวิ่งรูดแปด เน้นแปดสามแปดห้านะครับหกแปดสามและสามแปดห้า เล่นบนล่างเด้อพี่น้อง นะมันเป็นรวมหรือจะรูดก็ได้นะเพราะว่าพวกนี้มันราคามันไม่ลดไม่อั้น นะครับก็ นะสามตัวก็ตามนั้น นะครับเน้นอยู่ แปดสามกับแปดห้า มาเมนว่าเน้นจะเล่นแต่ตัวเน้นเด้อพี่น้อง <laughs> มันเป็นไปได้หมดนะว่ามันสิออกอีหยังมันเป็นไปได้หมด อันนี้คือธกส นะ ต่อเออธกสนะครับออกเดือนละครั้งต่อไปออมสินเด้อ ออมสินนะครับออมสิน ออมสินนะครับออมสินนะวิ่งรูดสอง ออมสินนะครับตามนี้พี่น้องเน้นสองสี่สองห้าเดี๋ยวจะแป๊บนึงครับ มักบอพี่น้องนะวิ่งรูดสองเด้อสองสี่สองห้า หกสองสี่และเจ็ดสองห้านะครับ ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งมักกะจังเล่นนะ บางคนก็ว่าเล่นเป็นแต่รัฐบาล <laughs> เล่นเป็นแต่รัฐบาลนะ เอา รัฐบาลเนาะเดี๋ยวจะไม่ขอกล่าวถึงชุดฟันนะนะและชุด เด่นเนาะ ก็จะเอาสำหรับ คลื่นขาดขาดหายหายค่ะ เป็นไหมค่ะคลื่นขาดขาดหายหายคุณ อะไรเนี่ยประจบ แล้วคนอื่นเป็นยังไงเนาะพิมพ์ให้ทราบหน่อย เพราะว่าเน็ตแต่ละบุคคลมันอาจจะแตกต่างกัน หรืออาจเป็นเพราะเครื่องร้อน <laughs> ไม่น่าเนาะ นะเพราะนั้นสูตรก็คือสูตรเพราะมันมีจำกัดได้แค่สามหางนะใบสามหางนะใบฟ้า ทุกคนพิมพ์ใบฟ้า จะได้ รู้กันชอบค่อยเล่นไม่ชอบก็ไม่ต้องเล่นนะแต่จะเล่นอยู่เล่นน้อยห้าบาทสิบบาทก็เล่นได้นะครับนะจะได้เห็นกันเนี่ยบอกก่อนว่าเออทำไมเลขไม่เหมือนกันมีเหมือนในชุดฟันนะอยู่แค่สามหาง เพราะที่ฟันไปมันน่าจะห้าหางเนาะ แล้วก็เลขชุดสามตัวสามสามหาง นะครับ นะตัวไหนมันชนค่อยเอาไปเล่นนะครับเพราะว่าความเป็นไปได้มันเท่าๆกันเพราะเราก็ไม่รู้ว่ามันจะออกตัวไหนเนาะสูตรก็คือสูตรนะครับเราก็ว่าไปตามสูตร นะไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนเนาะพี่น้องต้องต้องเข้าใจนิดนึงเด้อว่ามันต้องไปเลือกเลือก โลกสวยว่าเออเลขคือบ่คือกันแต่ละชุดแต่ละอย่างเพราะว่านะสำหรับคนที่ติดตามจริงๆเนาะก็จะรู้ว่าประวัติความเป็นมามันเป็นแบบไหนใบฟ้าก็จะใช้คนละอันกันนะ อยากได้เสื้อค่ะอาจารย์ว่าไม่ขายแล้วเหมือนประท่านพี่น้อง <laughs> ทำไม่คู่กันนะช่วง นะไม่ไม่ แต่ทีมงานก็ยังไม่ได้ครบนะก็มีอยู่พักหนึ่งนะก็ บ่พอเลยพี่น้องอืม นะ อาจจะเหลือ เอาไว้ แจกพี่แจกน้องกับปีใหม่ก็เหลือบ่ กี่โตอาจจะเป็นเหลือสีดำแต่สีแดงก็คือสิบ่บ่มี อ่ะ อ่ะเลขฝันอะไรครับก็มันน่าจะมีหมดแล้วนะเลขฝัน เลขฝันมันอยู่ในในชุดที่ไลฟ์ไปยังไม่ลบไลฟ์อยู่ในตรงนี้แหละ อยู่ในชุดโชว์ lottery ลองไปเลื่อนดูเนาะจะไม่พูดกล่าวถึงอีกเด้อพี่น้อง และรอดูมันอยู่ในชุดเจ้ามือสะดุ้งอาจารย์บอกว่าเป็นชุดเจ้ามือสะดุ้งเลยเนี่ยคือเม็ดเดียวหางเดียวนะครับ คนดูไลฟ์สดเท่านั้นถึงจะรู้แต่จะไม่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 ขอกล่าวถึงอีกอ่ะขึ้นใบฟ้านะครับทุกคนนะ นะขอดูใบฟ้านะ ใบฟ้าดูนะครับมันเป็นตามสูตรเด้อพี่น้องนะมันได้แค่แค่สูตรของมัน นะ ลองสังเกตมันจะมีชนอยู่แถวบนเด้อ อาจารย์ก็เกริ่นเกินตั้งแต่ไลฟ์ครั้งแรกว่าใบฟ้าเนี่ยมันจะเด่นศูนย์และเด่นหนึ่ง นะครับมันได้เท่านี้อย่าเอา ส่วนอื่นมาเติมมันก็ไม่ได้ เพราะว่าใบฟ้ามันจะเป็นรักษามาตรฐานของมันได้แค่นี้นะครับ ถามว่าถ้าใครอยากวิ่ง ก็วิ่งกับศูนย์กับหนึ่งนะถ้าอาจารย์ฟันฟังนะที่ชุดก่อนก็คือฟันศูนย์นะครับมันก็ชนศูนย์อยู่ที่ สามหางนั้นนั่นแหละแต่ชุดสามตัวนะครับมันน่าจะชนกันอยู่ที่ ห้าหกศูนย์เนาะ ถ้าจำไม่ผิดนั่นอยู่ประมาณนั้น นะครับลูกชุดที่ฟันนะ มันจะเป็นเลขฝันมาด้วย นะครับ เพราะนั้นก็เลยเอาสูตรนี้ให้รักษามาตรฐานตัวเองจะไม่เอา ความฝันไม่เอาความคิดส่วนตัวมามาผสมกับสูตรนะครับสูตรก็คือสูตรนะไม่ชอบก็ไม่ต้องนะครับ แต่จะเล่นทุกตัวนะในฐานะเราทำแล้วก็ไม่รู้เนาะว่ามันจะออกตัวไหน นะครับนะอันนี้คือตามคำเรียกร้องว่าจะไม่ลง ก็ไม่ได้เพราะคนมันก็มาเป็นบางสายคนที่ติดตามมานานก็ก็จะรู้นะแต่มันหลุดไปครั้งหนึ่งงวดเมื่อกี้เท่านั้นเองนะ สี่งวดห้างวดหลุดครั้งหนึ่งสามงวดหลุดงวดหนึ่งอยู่แบบนี้นะอันนี้คือมาตรฐานของมันนะครับ ลองเบิ่งพี่น้องนะ มักกะเล่น นะขันฝันแม่นกับเล่นตัวฝันเดี๋ยวชุดนั่นจะมาสรุปในวันพุธเด้อ ประมาณนี้นะครับสำหรับหวยใบฟ้า มักบอขันมักก็จังเล่นนะครับอยู่ประมาณนั้นแหละนะนี้นะครับก็ล่องล่องเอาไปพิจารณาเบิ่งพี่น้อง บ่ต้องเล่นหลายดอก เล่นพ่อหอมปากหอมคอหอมคอ มักก็จังเล่นนะคันยังตัดสินใจบ่ได้ก็ล่องล่อง ตั้งจิตอธิษฐานเสียงดูก่อนนอนนะครับสวดมนต์ไหว้พระ แล้วตั้งจิตอธิษฐานถ้าจะมีโชคมีลาภกับอาจารย์จริงๆขอ เปิดแสงสว่างนะ ให้กับลูกด้วยนะ ขอให้มีโชคมีลาภในตัวไหนก็แล้วแต่ให้มาบอกให้มาสื่อในตัวไหนก็ว่าไปนะครับ ใครดูไลฟ์สดก็น่าจะบอกแล้วแหละชุดเจ้ามือสะดุ้งแต่ในชุดนี้ไม่มีนะในใบฟ้าก็คือใบฟ้าคือสูตรนะครับก็ลองเอาไปพิจารณา นะนะครับ ใครติดตามไลฟ์สดก็จะรู้ตลอดนะได้ตังค์ตลอดคือใครติดตามไลฟ์สดเหมือนที่มาบอกว่าฝันเจ็ดแปดเก้านั่นแหละเห็นไหมคนที่ดูไลฟ์สดบางคนก็ถูกบางคนก็ไม่ถูก ถูกไหม เพราะนั้นมันอยู่ที่ อันนี้สิเว้าให้ฟังนิดนึงนะพี่น้องมันเป็น ความเชื่อส่วนบุคคลเลยฟังนะโชคลาภมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล นะครับ ถ้า ใครเชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็นเชื่อในสิ่งที่ยังมาไม่ถึง นะเชื่อในสายมูเชื่อในเรื่องโชค ลาภเชื่อในเรื่องบาปบุญคุณโทษมันจะเกี่ยวพันกันกับเรื่องของโชคลาภ ถ้าบางคนยังไม่เชื่อก็ถือว่า ไม่งั้นเขาจะว่าความศรัทธาพารวยไหม นะเอาพูดง่ายๆเอายกตัวเองเอาคิดใส่ตัวเองนะอ่าคิดใส่ตัวเองเป็นหลักเด้อพี่น้อง แล้วแต่ดวงดวงของคนไม่เหมือนกันคิดใส่ตัวเองนะอ่ะแต่ว่าตัวเองเนี่ยจะรู้เจ็บอยู่ใจใจตัวเองนะว่า